ในวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับ จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งน่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับมาตรการเยียวยารอบใหม่ ที่รัฐบาลนั้นได้จัดเตรียมงบประมาณไว้ก็คือ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ เพื่อเยียวยาช่วยเหลือประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โดยความคืบหน้าความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้คือ สาม พฤษภาคมเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมคณะทำงานฝ่ายเศรษฐกิจที่ปรึกษาและหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการออกมาตรการเยียวยาในแต่ละด้านนะครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในกลุ่มต่างๆ ให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ ซึ่งนายกบอกว่าตอนนี้ทุกหน่วยเร่งเลยนะครับ ไปออกแบบมาตรการเยียวยาที่แต่ละหน่วยรับผิดชอบอยู่ ทั้งในเรื่องของเอ่อเงินเยียวยานะครับ การผ่อนชำระหนี้นะครับ มาตรการช่วยเหลือด้านภาษีนะครับ มาตรการเรื่องสินเชื่อ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ หรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ตอนนี้ให้เร่งเลยนะครับ ก็ไปคิดมาตรการมางบประมาณที่เตรียมไว้แล้วก็คือ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ ก็จะใช้ในการดำเนินมาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเน้นช่วยเหลือเรียกว่ากลุ่มหลักๆเนี่ยจะให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ ทั้งกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มพ่อค้าแม่ค้า กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ กลุ่มเปราะบางต่างๆ ผู้ที่ขาดโอกาสนะครับ ผู้ที่ขาดรายได้นะครับ รวมถึงผู้ประกอบการทั้งขนาดเล็กขนาดกลางนะครับ เพื่อช่วยเหลือในภาวะเร่งด่วนนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีทั้งมาตรการเอ่อเป็นเงินเยียวยานะครับ เป็นเอ่อเรื่องมาตรการช่วยลดภาษีนะครับ มาตรการผ่อนผันการชำระหนี้นะครับ หรือว่าให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นายกสั่งการไว้ที่ประชุมบอกว่า วันนี้ประชุมใหญ่ สาม พฤษภาคมนะครับ และถ้าหน่วยงานไหนคิดมาตรการได้เร็วเนี่ย นำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมนี้ได้เลยนะครับ รัฐบาลพร้อมที่จะพิจารณาและอนุมัติมาตรการที่มีความเหมาะสม และสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างตรงจุด และทันสถานการณ์มากที่สุดนะครับแน่นอนนะครับ มาตรการเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจนี้จะมีหลายมาตรการนะครับ ซึ่งประชาชนแต่ละกลุ่มก็จะได้รับการช่วยเหลือในรูปแบบที่เหมาะสมแตกต่างกันไปนะครับ แต่ที่หลายคนรอคอยส่วนใหญ่นะครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเอ่อให้เงินเยียวยานะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่ามีแน่นะครับ เพราะว่าถ้าดูงบประมาณที่เตรียมไว้เนี่ย สามแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ ก็น่าจะเพียงพอ ถ้าอย่างสมมติ เราชนะเอ่อรอบที่ผ่านมาเนี่ยที่ได้คนละ เจ็ดพัน นะนะครับตอนนั้นเนี่ยคนได้รับสิทธิ์ก็มีประมาณ สามสิบสาม ล้านคนก็ใช้งบประมาณ สองแสนล้านบาทเศษนะครับก็ถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าจะมีการให้เพิ่มสำหรับ เอ่อเงินเยียวยาเราชนะจะให้อีกต่อหนึ่งนะครับหรือว่าจะมีมาตรการอื่นๆรูปแบบใหม่ๆที่มาช่วยเหลือเนี่ยผมว่างบประมาณก็ก็น่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงสิทธิประโยชน์สิทธิการช่วยเหลือต่างๆที่ครอบคลุมแต่ละกลุ่มมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเร็วที่สุดนะครับก็คือวันพุธที่ห้าพฤษภาคมนี้นะครับก็น่าจะเริ่มมีการทยอยนะครับนำเสนอมาตรการเยียวยารูปแบบต่างๆเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้พิจารณาและอนุมัติตามความเหมาะสมเพราะฉะนั้นยังไงวันพุธนี้นะครับวันพุธที่ห้าพฤษภาคมนี้ก็ถือว่ามีลุ้นอย่างมากสำหรับการออกมาตรการเยียวยาเพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์โควิดระลอกใหม่ล่าสุดนี้นะครับน่าจะช่วงบ่ายๆของวันที่ห้าพฤษภาคมนี้เรามาลุ้นกันกับมติคณะรัฐมนตรีครับ